สวัสดีครับ พบกับรายการ V Group V Care นะครับ พบกับดาร์ฟอีกเช่นเคยนะครับทุกทุกคนมีปัญหากันไหมครับ เวลาเรากดกระจกประตูรถนะครับ มีอาการฝืดหรือมีเสียงดังนะครับ เนื่องจากว่าตัวปัญหาเนี่ยครับอาจจะเป็นตัวยางนะครับ มีการเสื่อมสภาพ หรือว่ามีสิ่งสกปรกนะครับ ไปติดอยู่ในร่องยางกระจกนะครับ คลิปนี้นะครับมีวิธีแก้ไขปัญหาเบื้องต้นที่บ้านแบบง่าย ๆ มาให้ทุกคนดูกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ตัวรถกันดีกว่าครับ
ครับสำหรับการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะครับสำหรับกระจกนะครับเวลาขึ้นลงมีอาการฝืดนะครับหรือมีเสียงดังเนี่ยเราสามารถแก้ไขได้ด้วยตนเองนะครับ โดยนะครับเราสามารถสังเกตนะครับจาก สิ่งสกปรกภายในร่องนะครับร่องยางกระจกนะครับ ว่านะครับมีสิ่งสกปรกอยู่ภายในร่องหรือเปล่านะครับ การแก้ไขก็คือนะครับใช้ผ้าสะอาดนะครับ เช็ดทำความสะอาดนะครับภายในร่องยางกระจกนั่นเอง อ่านะครับลูกค้าสามารถ ทำเองได้ง่าย ๆนะครับ เช็ดนะครับทั้ง ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าและก็ด้านหลังอของตัวยางร่องนั่นเอง นะครับ เช็ดให้สะอาดนะครับ จากนั้นนะครับลูกค้าสามารถใช้สเปรย์หล่อลื่นนะครับ หรือถ้าที่บ้านไม่มีนะให้ใช้ อ่าจะพวกแว็กซี่นะครับหรือแชมพูนะเพื่อทำการแก้ไขก่อนนะครับ แต่สำหรับศูนย์บริการเองนะก็จะมีสเปรย์หล่อลื่นนะครับ หรือเรียกว่าเพนโดนั่นเองนะครับเป็นตัวหล่อลื่นของตัวยางร่องกระจกนะครับ เราก็ฉีดนะครับทำความฉีดเข้าไปในร่องอ่า ร่องยางเลยนะครับ อ่าฉีดให้ทั่วครับร่องยางกระจกนะครับ อ่า ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ฉีดให้ทั่วร่องเลยนะครับ อ่า ง่ายๆครับ ไม่มีอะไรยุ่งยาก อ่านะครับ โอเคนะครับ ฉีดเสร็จแล้วลองทำการทดสอบดูนะครับ ว่ากระจกเนี่ยสามารถขึ้นลงได้ปกติไหมนะครับ มีเสียงดังไหมนะครับ ถ้า ขึ้นลงปกติใช้งานได้ปกติก็เรียบร้อยนะครับ ง่าย ๆเลยนะครับ เราก็สามารถ ทำเองได้โดยสบายๆแต่ ถ้ายังมีอาการอยู่นะครับ กระจกมีเสียงดังฝืด หรือกระจกยังขึ้นเอียงอยู่เนี่ย ก็แนะนำลูกค้านะครับเข้า ศูนย์บริการนะครับ เพื่อทำการแก้ไขต่อไปนะครับ
ครับเป็นไงบ้างครับแบบง่ายๆเลยใช่ไหมครับสำหรับการแก้ไขปัญหากระจกที่มีอาการฝืดหรือมีเสียงดังนะครับ สามารถทำเองได้โดยที่บ้านนะครับมือใหม่ก็ทำได้นะครับ แต่ว่าแนะนำครับถ้าไม่มีความชำนาญก็ให้เข้ารับบริการจากทางศูนย์บริการ เพื่อให้กับทางหัวหน้าช่างเนี่ยตรวจสอบอีกทีนึงดีกว่าครับและถ้าเกิดใครชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย และที่สำคัญนะครับอย่าลืมกด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เวลาเราลงคลิปวิดีโอใหม่ๆจะได้ไม่พลาดชมก่อนใครสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
V Group V Care.